สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเฮียสาวิทอีกแล้วนะครับวันนี้เฮียจะมาสอนเทคนิคการอ่านเขาไพ่นะครับการดูลายไพ่ดูว่าเขาไพ่เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนแล้วเราควรแทงหรือควรเดินเงินยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่โต๊ะเซ็กซี่เลยครับ เฮียอยากจะให้ทุกคนดูเขาไพ่ตรงนี้ครับลายไพ่ด้านล่างเห็นไหมครับว่าน้ำเงินเนี่ยออกเต็มที่เนี่ย5ตาแล้วมันมีแดงมาขั้น2แล้วตอนนี้ น้ำเงินเนี่ยออกมาแล้วอีก4ตาซึ่งเฮียมองว่ามันจะเป็นน้ำเงินอีกตาหนึ่งแต่ตานี้เราเล่นไม่ทันนะแล้วมันออกเสมอนะเสมอแบบนี้เนี่ยตาต่อไปเฮียก็ยังมองว่าเป็นน้ำเงินนะครับคือทำไมถึงมองว่าเป็นน้ำเงินให้ทุกคนลองย้อนไปดูเขาไพ่ก่อนหน้าเห็นไหมครับว่ามีแดง3น้ำเงิน3แล้วมันตัดก็คือถ้ามีลายก่อนหน้านั้นๆเนี่ยแปลว่าไพ่สำรับนี้ไพ่กองนี้เนี่ยลักษณะไพ่เขาไพ่จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วตานี้เนี่ยเฮียขอใส่น้ำเงินไปก่อนเลยครับ 20,000 ออกสตาร์ทไปที่ 20,000 นะฮะเรามาดูกันว่าลายเนี่ยเขาไพ่เนี่ยมันจะเป็นน้ำเงินอย่างที่เฮียบอกไว้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเขาไพ่ลักษณะนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอ่านไปเลยว่ามันจะเป็นลาย5แล้วตัดนะครับเพราะลายก่อนหน้าเคยออกไว้แบบนั้นนะครับป๊อก9มาแล้วครับเรียบร้อยครับกินนิ่มๆครับบวกมาเป็น 40,000 บาทนะ ไปกันเรื่อยๆนะครับไปกันเรื่อยๆถ้าเขาไพ่สวยๆแบบนี้ลายตัดดีแบบนี้เนี่ยเราก็ควรอยู่ห้องนี้ยาวๆไปเลยตาถัดไปเนี่ยเฮียขอ เล่นไปที่แดงนะเฮียมองว่าเป็นแดงนะใส่แดงไปเลยครับ ขอใส่แดงไปเลยครับ 70,000 นะฮะเฮียมั่นใจมากว่ามันจะเป็นลายน้ำเงินตัดนะครับ เล่นบาคาร่าเนี่ยถ้าอยากบวกอยากได้กำไรจากมันเนี่ยเราต้องเลือกห้องดีๆนะครับถ้าห้องลายไพ่มั่วเขาไพ่มั่วเนี่ยอันนี้มันอ่านยากแต่ถ้าลายที่เป็นลายสวยลายตัดลายคู่ลายปิงปองอย่างเงี้ยเราควรเข้ามาเลือกเล่นห้องนั้นครับเนี่ย4แต้มนะเรา7นะเขา4เรา7นะเรียบร้อยครับ บวกมาอีกแล้วครับ 136,000 ครับกินนิ่มๆง่ายๆครับตาถัดไปยังไงดีตาถัดไปยังไงดีถ้า ตัดแดงแบบนี้เนี่ยลายมันเคยเป็นลายคู่แดงไว้ด้วยถ้าเขาไพ่ยังเป็นทรงเดิมเนี่ยก็ควรเล่นแดงและเฮียขอใส่แดงนะตานี้เฮียขอใส่แดง คิดว่ามันน่าจะเป็นลายคู่นะคู่แดงแต่มันมีโอกาสที่เขาไพ่จะเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านเขาไพ่กันใหม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นแดงนะครับไม่ค่อยมั่นใจแต่ให้แดง 70% แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันไป ถ้าเป็นเขาไพ่ในลักษณะนี้เนี่ยโอ้โหแล้วเขาก้าวเลยเรียบร้อยโดนกินจริงๆด้วย เฮียไม่มั่นใจอยู่แล้วด้วยนะตาเนี้ยแบบนี้หมายความว่าเขาไพ่เนี่ยมันจะเปลี่ยนแล้วครับมันจะไม่ใช่แบบก่อนหน้า จะไม่ใช่แบบก่อนหน้ากลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย อาจจะกลายเป็นว่าน้ำเงินคู่แล้วตัด เป็นน้ำเงินคู่แล้วตัดเดี๋ยวต้องขอลองเป็นลายน้ำเงินคู่แล้วตัดนะเปิดนี้เฮียไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาไพ่จะมาในลักษณะไหนเฮียขอใส่ไปที่ 20,000 ก่อนแล้วกันถ้าเราเจอเขาไพ่ที่ลักษณะกำลังจะเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยแก้ปัญหายังไงหนึ่งเลยคือถ้าไม่มีทุนดูเขาไพ่ก่อนว่าจะมาในรูปแบบไหนถ้าเขาไพ่มันกลับมาเริ่มจะเป็นทรงที่เราอ่านได้เราค่อยเริ่มแทงในเปิดนั้นนะครับ เรามาลุ้นไพ่กันต่อดีกว่าครับของเรา7แต้มแล้วของเขา7แล้ว3เข้าแล้วกงเข้าอีกตัวเรียบร้อยครับ7แต้มเรากินมาแล้วครับ7แต้มกินมาแล้วนะ อย่างนี้ลายลักษณะอย่างนี้นะครับ มีโอกาสที่น้ำเงินเนี่ยจะยาวหรือไม่อีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นลายน้ำเงินตัดแดงนะครับแต่เฮีย มองไปที่น้ำเงินยาวนะ ขอเชียร์ไปที่น้ำเงินยาว เฮียก็ไม่ค่อยมั่นใจมันอาจจะเป็น ลายน้ำเงินคู่แล้วตัดแดงแต่เฮียขอใส่ไปที่น้ำเงินยาวครับ เชียร์ให้มันเป็นน้ำเงิน5แถว เขาไพ่ยังไม่ค่อยชัดอย่างนี้เนี่ยแนะนำว่าถ้าใครไม่มีทุนเนี่ยให้รอดูให้มันชัดกว่านี้แต่ถ้ามีทุนก็เล่นได้ตามได้นะครับ มาเปิดไพ่มาเลย โอ้โหเราไม่มีแต้มนะเรียบร้อยนะครับเปิดนี้โดนไป1เปิดแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เขาไพ่มันชัดแล้วครับเขาไพ่ชัดแล้วว่าเป็นลายน้ำเงินคู่ตัดแดงแล้วก็ต่อด้วยน้ำเงินครับเพราะไพ่น้ำเงินมาแล้วเป็นไพ่แดงตัดนะ เฮียมั่นใจว่าเปิดนี้เนี่ยเป็นน้ำเงิน 100% ทำไมเฮียถึงมั่นใจเพราะเฮียอ่านเขาไพ่ คือการอ่านเขาไพ่เนี่ยมันจะรู้สึกด้วยจังหวะนะครับด้วยเขาไพ่เราเห็นเขาไพ่ที่มั่นใจเนี่ย เราสามารถเทหมดหน้าตักได้เลยเปิดนี้เฮียมั่นใจจริงๆแล้วเฮียก็ขอใส่ไปเลยนะครับ 100,000 นะครับเปิดนี้มาลุ้นกันเลยครับว่าเขาไพ่มันจะตรงอย่างที่เฮียอ่านไว้ไหมนะครับ5แต้มนะครับตอนนี้7แต้มของเขามีแต้มไหมเขา6แต้มเรียบร้อยครับเหยียบหัวกินครับบวกมาแล้วครับ 200,000 นะครับบวกมาแล้วครับ 200,000 แล้วใครที่อยากรู้เทคนิคการอ่านเขาไพ่นะครับอยากรู้ทักษะในการเล่นบาคาร่านะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับแอดสาวิทนะครับเฮียมีกลุ่มนะครับมีกลุ่มมีเซียนนะครับที่จะมาคอยนำเล่นนะครับทุกๆชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นแนวทางไหนนะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับว่าจะเล่นยังไงนะครับสำหรับตัวเฮียเองก็มีรอบนำเล่นตอน 2 ทุ่มนะครับเฮียมีช่วงเวลานำเล่นตอน 2 ทุ่มนะครับใครที่ชอบฝีมือการเล่นของเซียนคนไหนก็สามารถเข้ามารอเล่นกับเซียนคนนั้นได้เลยนะครับแอดไลน์สาวิทมาได้เลยนะครับมีเซียนนำเล่นครับผมแม่นแน่นอนครับดูก่อนไปครับแม่นไม่แม่นต้องดูก่อนไปเรียบร้อยครับ 40,000